สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องต้นกล้าคิดนะครับ
ติดตามตุ้งก็ตรงนี้ครับ
ต้นกล้าป่วยครับ ติดโควิดแล้ว ตอนนี้อาการคือนอนสมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ไข้เกือบ40อะครับ ก็เลยมาโรงพยาบาลตรวจ หมอก็บอกว่า ติดโควิดมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ช่องอะไรครับ
ตกาคิ
ต้นกล้าคิด ต้นกล้าเป็นอะไรมาลูก
โควิด
เป็นโควิดมาเหรอลูก อาการเป็นไงลูก เมื่อวาน ตัวร้อนใช่ป่ะ ป้าไปแตะตรงเนี้ย บอกเฮ้ยทำไมมันร้อนวะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ร้อนยันน้ำตา
ร้อนแล้วน้ำตาใช่ป่ะ แล้วพอวัดไข้ตรงรักแร้ปุ๊บ ขึ้นเลยนะครับ
โควัด
ประมาณ 39 กว่า
15โควัด15
โควิด-19 ใช่ไหม
เราเจลกับแอลกอฮอล์จ้า75 บาท
แล้วยังไงต่อ
เข็มฉีดยาเท่าๆกัน
เท่ากัน ก็รีบพามาโรงพยาบาลเลยใช่ไหมลูก พอรู้ต้นกล้ารู้ว่าเป็นโควิดต้นกล้าทำไง
กินน้ำแข็งใส
กินน้ำแข็งใส่ร้องไห้ ร้องไห้ใช่ไหมลูก
ป๊าป๊าเอามือมาสแกน
ร้องไห้ ร้องไห้บอกน้ำตายังอุ่นเลยอ่ะ กลัวไม่ได้กินน้ำแข็งใส
ป๊าป๊าไปล้างมือ
เรากำลังถ่ายคลิปกินน้ำแข็งทำน้ำแข็งใสกันอยู่ใช่ไหม
ป๊าป๊าไปล้างมือ
ล้างมือ
มือป๊าสกปรก
ไหนอ่ะ อ๋อ
มือป๊าสกปรก
จ้า เดี๋ยวไปล้างจ้า แล้วเป็นไงตอนนี้อาการ เมื่อเช้าตื่นมา
ก็
อ้วกจ้ะ อ้วกไป2 ทีแล้วจ้ะ ใช่ป่ะลูก ตอนนี้
ไป
ยังมีไข้อยู่ไหม ตอนนี้ยังมีไข้อยู่ไหม
มีอยู่ เอ้ย
ตอนนี้ยังมีไข้อยู่ไหมลูก มีอยู่เหรอ เดี๋ยวก็มาดูอาการกันก่อนนะครับ ดูอาการกันต่อนะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
ได้กราฟ
ใช่ครับ
คุณพ่อกดเองอ่ะ กดเลยค่ะ
กดตรงนี้นะ
จ้ะไม่ต้องกดแช่กดทีเดียว
แค่นี้นะครับ
ค่ะก็นับ1 ถึง 10ก็ได้ในใจแล้วค่อยกดถ่าย เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
คุณพ่อก็ถ่ายรูปแล้วส่งไปหน้าเคาน์เตอร์ ถ้ามันขึ้นตัวเลขแบบนี้คุณพ่อก็กดถ่าย
กดถ่าย
กดถ่ายรูป
ถ่ายรูป
แล้วก็ส่งไปในไลน์ ที่เรา add กันเมื่อสักครู่
อ๋อครับ
แล้วอันนี้
อันนี้
รักแร้เคยใช้ไหม
รักแร้เคยใช้ครับกดปุ่ม
เคยใช้เนาะมันจะมีที่หุ้มประหลอดนะคุณพ่อ ใส่เสร็จแล้วให้หนีบตรงกึ่งกลางรักแร้นะอันนี้ให้โดนเนื้อรักแร้
ครับ
โอเคมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ตายแล้ว งานนี้ป๊าป๊าจะต้องเป็นพยาบาล ให้ต้นกล้าเอง วัดออกซิเจน วัดไข้ ให้ต้นกล้าเอง จะไม่มีนางพยาบาลจะไม่มีหมอเข้ามาคุยแล้ว ถ้าอ้วกป๊าป๊าก็ต้องทำให้ต้นกล้าเองหมดทุกอย่าง everything จริงกับเบล ขี้อย่าลาดนะลูกป๊าป๊ากลัวขี้ รู้ไหมครับ รู้ไหมลูกครับ
เพื่อนอะไรเหรอ
ป๊าป๊ากลายเป็นพยาบาลให้ต้นกล้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ห้องที่ ไม่มีใครเข้ามาแล้วครับ คือพูดง่ายๆพยาบาลกับหมอดูแลอยู่ข้างนอกผ่านไลน์นะครับ ส่วนป๊าป๊ากับต้นกล้า เราก็สู้รบตบมือกันอยู่ในห้องนี้แล้วครับ ห้องนี้เลยครับ นี่ น้ำเขาก็จะมีให้เป็นกุลุตเลยนะครับ หมดขอใหม่ได้ น้ำผลไม้หมดขอใหม่ได้ ทุกอย่างหมดขอใหม่ได้นะครับ แล้วป๊าป๊าก็เป็นพยาบาลให้ต้นกล้าแล้วนะครับ ต้นกล้าตัวร้อนจี๋เลยอะตอนเนี้ย วัดไข้ อันนี้ก็เป็นเครื่อง หนีบนิ้ว หนีบนิ้วอย่างนี้นะ กดกึก ค่ามันต้องมากกว่า 98 นะครับ ออกซิเจน อีกมากกว่า 96 ถือว่าโอเค อุ้ยอันนี้ 41 เอ้ย 40.1 อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับ ส่งให้หมอนะครับ เพราะหมอกับพยาบาลเขาจะไม่เข้ามาแล้วนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวถ่ายรูปส่งก่อนนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกนะครับ ถึงเวลาอาหารเขาก็จะเอาอาหารมาทิ้งไว้หน้าห้องนะครับ จะไม่มีใครเข้าไปในห้องเราแล้วนะ แล้วก็หยิบข้าวนะครับ ไปป้อนต้นกล้าที่ห้องเองนะครับ วันแรกนะครับ ต้นกล้าตื่นมากินเกี๊ยวกุ้งกันไหมลูก เดี๋ยวค่อยกินเนาะ
ยังนอนอยู่
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะ การต้นกล้าป้าอยากรู้มานานละ โควิดที่เขาว่าเวลาเป็นแล้วอ่ะมันจะไม่ได้กินอะไรจะไม่รู้รสชาติใช่ไหมต้นกล้า กินข้าวแล้วรู้รสชาติไหมครับลูก
รู้
รู้เหรอยังรู้รสชาติเหรอ เกี๊ยวกุ้งกินแล้วเป็นยังไง
อร่อย
ยังอร่อยอยู่เหรอ ยังอร่อยอยู่เหรอ แล้วป๊าป๊าตดอ่ะได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นเหรอ หอม หอมใช่ปะ เห็นไหมป๊าตดยังหอมเอาแล้วอย่างนี้ ที่เขาว่ากัน ถ้าเป็นโควิดแล้วมันไม่ได้กลิ่นมันจริงปะเนี่ย ไม่รู้ใช่ปะ ต้นก็อาจจะเป็นตัวอ่อนด้อยก็ได้นะ
ตัวอ่อนด้อยแค่
ตัวโควิดแบบอ่อนด้อยอ่ะแบบไม่เป็นไรมากอ่ะใช่
ค่าโควิดแบบจริงจัง ค่าโควิดแบบจริงจังจะแบบไม่รู้รสไม่ได้กินปวดหัว
ปวดหัวเลยใช่ป่ะ อย่างนี้ต้นกล้าขอให้ผู้ชมช่วยกดไลค์หน่อยเร็ว
ขอให้ผู้ชมช่วยกดไลค์
กดแชร์ให้ด้วยนะใช่ป่ะ
ได้
ต้นกล้ามาแล้วครับ ยาต้านไวรัส โควิดเข็มแรกต้นกล้านี่ เก่งไหม เก่งไหม เก่งมากลูก ขอให้หายไวๆนะ ผม
ขม
ก็ยังจะถ่ายอยู่นั่นนะไปหยิบน้ำมากินซิ กินอะไรครับลูก อร่อยไหม อร่อยนะ นี่คืนที่3แล้วนะ ใช่ไหมวันที่2คืนที่3โอ๊ยอย่าหนีบมันดิ นี่ ไข้ 36.8 นะครับเป็นไข้อ่อนๆนะต้นกล้ารู้สึกยังไงบ้างลูก ตัวร้อนไหม ไม่อ๋อ แต่มีอาการคือปวดท้องใช่ไหม เพราะว่ากินยาลดไข้สูงไปนะครับมันจะมีผลข้างเคียงกับ กระเพาะนะครับถ้ากินยาลดกรดไปแล้วนะ วันที่2นะครับ ตอนนี้ไข้ ลดลงมาเหลือ 36.6 นะครับแทบจะไม่มีแล้วนะ แต่เมื่อคืนนะร้อนทั้งคืนเลยครับป๊าป๊าไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ออกซิเจนในอากาศ 98 เดี๋ยวก็หายแล้วนะครับต้นกล้าสุดหล่อของป๊าป๊า ปลุกป๊าตั้ง มาตี 4มาเล่นถึงเช้านี่เพิ่งนอนตอนเช้าเนี่ย ครับวันนี้วันที่ 2แล้วนะครับกินข้าวกับไข่พะโล้เหรอลูก วันนี้ไข้น้อยลงไหม วันนี้ไข้น้อยลงไหมลูก วันนี้ไข้น้อยลงนะครับ ใช่ไหมแต่ปวดท้องเนาะ วันนี้หมอจะให้กลับบ้านแล้วนะลูก รู้ไหมครับดูดิ มีไข้ไหมเนี่ย 36.7 แล้วนะครับ นี่เท่าไหร่ 97 วันนี้หน้าทางน่าจะได้กลับบ้านแล้วนะต้นกล้าดีใจไหม ดีใจจังเลยป๊าป๊า ยาต้านไวรัสนะครับเข็มที่ 3ใช่ไหมต้นกล้า อ่ะ รสชาติมันเป็นไงอ่ะ เอากินก่อนค่อยว่ากันเอาเร็ว ไม่ได้ลูกเดี๋ยวไม่หายนะ คนเก่งของป้า น้ำ เอาน้ำอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอ เอาเจเล่เหรอ ได้มันขมมากเลยเหรอลูกต้องกินไอ้นี่ต่อเหรอ ใช่ไหมครับ กินน้ำเยอะ ฉี่ราดเพิ่งฉี่ราดมานี่ป้า DIY เราตากผ้าห่ม ใช่ไหมลูก
ทำไมป้าไม่เอาไปตรงแดดอ่ะ
ก็มันไม่มีแดดอ่ะ เขาให้เราอยู่แต่ในห้องนี้อ่ะ ใช่ไหมลูก
มาถึงค่ะ
เอามาวางไว้ตรงนี้เหรอ
ทำไมไม่เอา
เออเป็นความคิดที่ดีเนาะ
แดดเปรี้ยงดีตรงเนี้ย
แดดมันก็มาไม่ถึง
ป้ารู้ยัง
กลับวันนี้ค่ะเดี๋ยวรอคุณหมอทำเรื่องให้ก่อนนะ เผื่อออกมา
ต้นกล้ากำลังได้กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
ต้องกล้าหายเป็นโควิดแล้วเหรอ
ยังค่ะน่าจะต้องกลับบ้านไปแล้วต้องยังอยู่ในบ้านก่อนนะยังออกนอกบ้านไม่ได้นะครับ โอเคไหม
ดี
อืม
ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหรอ
ขออนุญาตตัดนิดนึงนะคะ ถือเฉยๆก่อนนะ
ต้องกักตัวอยู่
แล้วเข็มข้างในเป็นเข็มหรือเป็นยางอะครับ
เป็นพลาสติกค่ะ
เป็นพลาสติกเห็นไหม
ใช่
เราตอนเราออกไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บหรอกลูกแค่เลือดพุ่งออกมาแค่นี้เอง
ไม่มีค่ะ
บ้าล้อเล่นอะหยอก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 
เอาเลือดพุ่งจะเจ็บสิ ใช่ไหม
ยังไงพี่เอาออกให้เอาหมี3ตัว
เอาหมีสามตัว
หมี 3ตัว
เอาไว้ไหม
ตัวหนึ่งสร้างบ้านเป็นฟาง ตัวหนึ่งสร้างบ้านเป็นอันนั้นหมู
อันนั้นหมู ไม่ใช่หรอ
โอ้ ใช่ไหม
อันนั้นหมูไม่ใช่หมู อันนั้นหมูไม่ใช่หรอ
อันนั้นหมูนะ
แต่นี่มันหมี
อันนี้มันหมีไม่ใช่ใช่คนละเรื่อง ได้กลับบ้านแล้วลูกถ้าชอบต้นกล้าทำไงลูก
เอาหมีไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
เอาหมีไหม เอาหมีไหม
บ๊ายบาย
อ่ะติดให้
โอ้